สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้พี่อายก็อยู่บนเครื่องบินกับเพื่อนๆนะจ๊ะสวัสดีวันเสาร์นะจ๊ะทุกคนจะมีอีกคลิปนะแต่พี่ขอทำคลิปนี้ก่อนจ้ะดูกันเลยว่าในเครื่องบินเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ให้พวกผู้ชายไปนั่งก่อนนะจ๊ะแล้วก็พี่กับไอวี่เนี่ยจะเดินไปดูนะจ๊ะว่ามีอะไรนะไปกันเลยไปสิไปสิคนบอกว่าอยากให้พี่ทำละครเรื่องพรหมลิขิตเดี๋ยวพี่ขอคิดแป๊บนะว่าแต่ตรงนี้คือที่กดสินะอ๋อพอกดตรงนี้แล้วก็จะไปเลยสินะไปไหนนะหรอไปเอ่อน่าจะไปชายหาดนะคนอย่าลืมไปอัปเดตกันนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยพวกเราอยู่ชั้นประหยัดกันนะจ๊ะอุ้ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาแต่ไหนเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่าเครื่องตอนนี้
สวัส ดี ทุก นะ
landing แล้วรบกวนทุกคนนี่ไปนั่งก่อนนะจ๊ะคือว่านะขอโทษด้วยนะ
ลบ โอ้
โหท่าทางเขาคือน่ารักมากนี่ไอวี่เดินไปอีกเถอะเราอยากรู้ว่ามีอะไรมากกว่าไม่ต้องฟังก็ได้อะ
ฉันบอกแล้วไง
จริงๆมันมีที่กดนะจ๊ะกดเรียกแอร์โฮสเตสที่เขาก็เลยมาโผล่ตรงนี้เลิศมากเลยนะคะผีหลอกไปกันต่อจ้าเอาตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบไปกันต่อพี่ไอทำไรอะพี่ไอโอ้ยพี่ไอหยิบอะไรมาก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นความลับหรือเปล่านะจ๊ะการหยิบอันนี้ออกมาคือเจ๋งมากนี่ฉันหยิบมาให้ไอวี่ด้วยนะเอาไปสิเหมือนว่าถาดเนี่ยจะเลื่อนได้ด้วยนะทุกคนไหนไอวี่ขอลองชิมซิอร่อยไหมไอวี่อร่อยมากเลยว่าเหมือนตรงนี้มันจะมีไฟด้วยนะทุกคนถ้าเลื่อนแบบนี้อ๋อตามเส้นทางนี้ก็จะเป็นไฟนะจ๊ะในเครื่องบินตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วไปกันต่อไปไหนเรายังไม่หมดนี่มาดูนี่ก่อนโอ้โหชั้นประหยัดนะจ๊ะมีขนมให้เรากินเหมือนปกติที่อยู่ใน
นึกว่า อ๋อ วิ ไม่รู้ โอ้ นี่ อืม นี่ ดูค่ะ โอ้ บิน ไป โอ้
Avatarworld เลยนะจ๊ะมันก็เออก็มีขนมพวกช้ำๆกันนะเรียกได้ง่ายๆว่าชั้นนี้คือชั้นประหยัดแล้วก็เราเนี่ยขึ้นนะคะชั้นนี้มาดูห้องน้ำก่อนพี่ไอดูสิสวยมากเหมาะสมกับชั้นประหยัดนะพวกเราเนี่ยก็มาแบบชั้นประหยัดกันไม่ใช่หรอมันมีที่ล้างมือด้วยนะนี่แบบนี้เลยน่ารักก็ขอล้างบ้างสิจะเอ๋ทำไมไม่ไปนั่งกันอีกเนี่ยขอโทษด้วยนะคะผู้โดยสารอย่าให้ออกนางร้ายนะจ๊ะไปนั่งเคตอนนี้เขาก็มาไล่ให้ไปนั่งที่แล้วแหละเอ๊ะเจอกันอีกแล้วขอเวลาอีกไม่นานได้ไหมอ่ะขอเดินชมแป๊บหนึ่งเกรงว่าจะไม่ได้นะคะโอ้ดูเหมือนเขาจะโชว์อะไรให้เราดูเลยนะอ๋อคาดเข็มขัดนิรภัยแบบนี้นี่เองอ่าอ่าแล้วก็ทำยังไงคะอ๋อแล้วก็มีปุ่มปลดออกแบบนี้โอ้ยน่ารักจังเลยนะคะแล้วยังไงต่อคะโอ้ยก็มีเครื่องปิดด้วยข้างๆคนนั้นนี่เองอ่ะไปดูอันต่อไปดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะจ๊ะเอาไว้ใช้แบบว่าอ๋อที่อันนี้ไฟไหม้อะไรนะคิดไม่ออกอะไรนะลืมแล้วอ๋อถังดับเพลิงเอออันนี้ล่ะนี่ก็น่าจะเป็นพวกสบู่เหลวนะจ๊ะแล้วก็ทิชชู่แล้วก็ที่เช็ดกระจกเลิศๆมีเข็มทิศแล้วก็มีแผนที่เอออะไรบ้างอะมีผ้าเช็ดด้วยเออเลิศมากเลยทีนี้มีที่รับด้วยจ้านี่เลยมีเครื่องบินด้วยที่รักษาแล้วก็มีที่ปิดแผลแล้วก็มีที่หยอดตาเลิศมากดูเหมือนว่าเครื่องบินนี่จะมีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะทุกคนขออนุญาตเก็บก่อนนะแต่ว่ายังสงสัยอยู่ว่ามันใช้ทำอะไรโอ้มีสปองบ๊อบด้วยต่อไปไปดูที่เลยนี่ชั้น
นี้ ก็ เค ที่ แล้ว เหรอ อ๋อ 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 แล้ว ว้ายว้ายว้าย มี เดี๋ยว อ่ะ
business class นะคะอุ้ยมาอีกแล้วโทษด้วยค่ะใครเรียกค่ะไม่ต้องสนใจค่ะนี้อันนี้เลยลดลดลด
ขอโทษ ไม่ต้อง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช่จ้ะมันคือที่ไว้เล่นเกมนะจ๊ะแล้วก็ดูหนัง
มันมีอะไรอีกหรือเปล่ามันมีสิ
นี่ปรับเบาะได้ด้วยนะจ๊ะดูดูนี่เธอนี่ก็สามารถนอนได้เลยเออแบบเลิศมากชั้นนี้นะจ๊ะคนที่จะนั่งได้ก็คือคนมีเงินเท่านั้นเพราะว่านี่คือไม่ต้องซื้อเลยนะจ๊ะเขาจะมีน้ำให้เลยแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่าว่าชั้นเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างว้าวตรงนี้เป็นทางออกของชั้นคนรวยสินนะคือเลิศมากนี่วิธีปิดก็ไม่เหมือนชั้นประหยัดด้วยนะจ๊ะแล้วดูที่เก็บอาหารนะจ๊ะที่เก็บอาหารของเขานี่คือแบบว่าหรูหรามากแล้วก็อาหารเขาเนี่ยสวยมาก
แล้ว เลยจ้ะ อ่ะ ว้าว แล้ว
อะไรคือสวยมันคือน่ากินต่างหากเราไปกันต่อดูเหมือนว่าเราจะสามารถชงกาแฟเองได้ด้วยนะหุยอร่อยจังเลยนะ
อ่ะ
จะบอกว่าอาหารนี่ก็คือเลิศมากดูสิมีแต่เมนูที่แบบว่าหรูหรานะ Avatarworld นี่ก็ช่างอัปเดตเนอะมีสเต็กสำหรับคนรวยด้วยแล้วก็ปลาแซลมอนย่างเลิศจังเลยนะจ๊ะโอ้มีที่ไอติมด้วยอ่ะลองปิดปิดเปิดเปิดโอ้ยน่ากินมากเอากินไหมไอวี่โอ้ยกินเสร็จขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะเหมือนจะท้องเสียเลยอะว้าวห้องน้ำคนรวยนี่มันเลิศจริงๆไอวี่ปิดด้วยสิจ๊ะโอ้ยหายใจไม่ออกไม่เอาแล้วว้าวว้าวดูตรงนั้นสิมันมีความลับอะไรบางอย่างเลยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหรอไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นความลับก็ได้เราไปหาความลับกันดีกว่านะคะว่ามันอยู่ตรงไหนกันโอ้นี่จริงๆมันต้องเปิดแถวๆนี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่านะเอาไปไขก่อนแล้วและทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะจ๊ะนี่มาใส่รหัสกันเลยจ้ะมันก็คือรหัสสามสองหนึ่งนั่นเองเออไม่ใช่สามสองศูนย์จ้ะมันคือเลขโรมันนะจ๊ะทุกคนเผื่อทุกคนไม่รู้แล้วก็ไปหาเอานะจ๊ะถ้าเราใส่แบบนี้มันก็จะได้แบบนี้เลยนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะขออนุญาตปรับโอเคตอนนี้เราเสร็จแล้วโอ้โหมีใครออกมาไม่รู้สวัสดีจ้าเออเอาสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะมีอะไรหรือเปล่าเรียกฉันหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมาแต่ห้องอีกห้องนะจ๊ะไม่มีอะไรจะไปแล้ว
จ๊ะ ไหน โอ๊ย นี่ โอ๊ย เดี๋ยว พี่ไอ โอ โอ๊ย ในที่สุดแล้วก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ
เราเนี่ยจะไปรับน้องบองกันเลยเอ้ยน่าจะเป็นน้องชาเขียวดีกว่านี่ตั้งชื่อไว้เลยนี่ทุกคนมาดูตรงนี้นะจ๊ะเราจะใช้ที่รถบัวนะคะรถดอกไม้แบบนี้เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ดอกทานตะวันเอ้ยไม่ใช่ดอกอะไรวะดอกทอง
โอ้ย
พี่ไอขอโทษนี่ได้น้องมาแล้วจ้าโอเคต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเดินดูว่าในนี้มันมีอะไรบ้างเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนะให้ผู้ชายถอดผ้าพันคอให้ขอบคุณนะคะจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยโอเคเดินไปต่อจ้า
อ๋อช่วยผมด้วยผมหลงทางครับผมไม่ทราบว่าไปทางไหนเนี่ยงงมาก
โอ๊ยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพิ่งเคยมาขอโทษด้วยนะคะ
เอ๋
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกาะกันแล้วนะคะเหมือนว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะทุกคนทุกคนกดลูกศรสีม่วงได้เลยถ้าเรากดตรงนี้นะจ๊ะเราก็จะสามารถไปหาดสวรรค์ได้จ้ะนี่เกาะสวรรค์หาดสวรรค์ของพี่อายเย้อุ้ยสวยมากไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่นี่คือ
เหมือน
Avatarworld นะคะเข้าไปเลยจ้ะนี่จะไปชายหาดกันโอเคเดี๋ยวเราเอาน้องชาเขียวไปด้วยเนาะแต่ว่าฝากไว้ก่อนไปเราจะไปกับไอวี่นะไอวี่ฉันคิดว่านะการที่เรามาทะเลครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยอย่าเราได้มาแบบว่าผ่อนคลายสุดๆไปเลยพระราชวังทรายด้วยอยากใครมาก่อทรายอยู่ตรงนี้เนี่ยน่ารักจังเอ้าโอ้มีมะพร้าวด้วยนี่ไอวี่เธออยากกินไหมกินได้เลยนะเดี๋ยวฉันจะเอาเข้าปากเธอเองอ่ะกิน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 ดูเหมือนว่าไอวี่จะไม่พอใจฉันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรอุ้ยมีหมวกจ้าอ่ะขอใส่หมวกก่อนแล้วก็ต้องเก็บไว้ตรงนี้ไม่ไม่ฉันจะเอาทั้งเฮ้ยแต่ว่าเราได้ปลาดาวใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่แบบนี้เลยทุกคนโอ้มันก็จะได้แบบนี้อ้าวน่ารักจังเลยไปกันต่อนี่ก็จะเที่ยงแล้วไปกันต่อ
โอ นะ อี กิน สอง ไปกันต่ออยู่นั่นแหละรีบทำละครด้วยแล้วกัน
โอเคทุกคนนี่ก็คือผลไม้ใช่ไหมตรงนี้มันเลิศมากเลยอ่ะแล้วก็ต้องต้องชิมดู
ต่อไปเราจะไปไหนดีย่าพี่ไอ
เอคนนั้นน่าสนใจดีนะหล่อด้วยไม่ไม่ไม่พี่ไอมีแฟนแล้วเว้ย
ไม่มีจ้ะบ้าบอ
อุ้ยแต่ว่าพี่กาดก็หล่อดีนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันว่าเราเนี่ยจะใช้ที่ตรวจจับนะคะดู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 เลยว่ามันมีอะไรในนี้
ล่ะ โอ้ยดีจังเลยเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะ
ตอนนี้เหมือนมีโทรศัพท์ในนี้ด้วยเดี๋ยวพี่เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยน้องชาเขียวน่ารักไหมจ๊ะ
ดูเหมือนว่าน้องชาเขียวเนี่ยจะชอบทะเลนะโอ๊ยน่ารักและแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาคืนโทรศัพท์ของลุงคนนี้นะแต่ว่าเราขอนี้ก่อนนะจ๊ะอุ๊ยพวงมาลัยไหว้เจ้าเอ้ยไม่ใช่โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์มาคืนเขากันค่ะลุงคะนี่โทรศัพท์นะจ๊ะ
โอ้โหขอบคุณมากอ่ะลุงก็มีของขวัญมาให้นะขอบคุณนะ
อ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นลูกบอลนะไหนลองเป่าดูสิฟูฮาฟู ฮาฟูว้าวว้าวอะไรขนาดนั้นจ้าสาว
เอาเล่นกับลุงสิเออ
โอ้ยน่ารักจะบอกว่าพี่อาเนี่ยเป็นคนขี้เกียจไขความลับมากพี่อาก็เลยทำแบบนี้เลยจ้าโชว์เลยจ้านี่พอเราขุดมาได้ใช่ไหมเราก็ใช้ไขควงเลยแบบนี้เลยจ้าควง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 โอ้โหดูเหมือนมันจะแน่นพอแล้วนะทุกคนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โหลมีแฟนยังจ้า
อันนี้น่าจะเป็นของคุณนะคะเอาคืนไปเลยจ้า
สวยแล้วก็ใจดีมากเลยอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ย
เจตสกีของคุณครับผมคุณผู้หญิงเงี้ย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 ดูเหมือนว่าเขาจะให้ฉันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปขี่เรือใบกันนะจ๊ะนี่แต่ว่าชาเขียวหลบออกมาก่อนจ้ะจะให้พี่บลูเซนนะคะขับเรือใบแบบนี้เลย <laughs> ตลกอ่ะ
เดี๋ยวขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เอาล่ะทุกคนถึงเวลาที่เราต้องกลับไปแล้วนะคนเนี่ยอยากให้พี่ไอทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีนะอุตส่าห์มาทะเลทั้งทีต้องมีคลิปด้วยว่าแต่ตอนนี้เราสามารถเอาเจ้าชาเขียวกลับบ้านได้ด้วยนะแล้วก็พี่ไอคิดว่าพี่ไอต้องไปทำบ้านให้พี่ชาเขียวด้วยแหละกดไลค์กดติดตามพี่ไอด้วยนะขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาชมเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับผม Candy Pinky.